ทั้งคู่นะครับ
กดยัง กดแชร์ไว้
ขอกราบสวัสดี
ถ่ายพระ
พี่น้องทุกคนนะครับตลอดท่านคณะกรรมการที่มานั่งเป็นสักขีพยานนะครับ
อ่ะ เอาถ่ายกดทีเดียว
กระผมนาย Ravee Plenkangploou นะครับเป็นถิ่น
จากกดวางปล่อยมือ
ภูมิลำเนาคนอำเภอโนนไทยครับหรือชื่อศิลปินเพลงโคราชก็นิ่มหนองไผ่ครับผม
ปล่อย เดี๋ยว
ค่ะ
นี่ปล่อยพออยู่เฉยจับไปเฉยที่นี่
สวัสดีค่ะ อรนุชคอนบุรีนะคะ อยู่อำเภอคอนบุรีค่ะ โอ้ โอ้
ใช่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 
หรือนิ่มมีบุญเก่านี่ยังเกิดมางามกายดูหน้าตาก็สดใส ดอกหน้านิ่มเอ้
ถือไว้งั้นแหละ
ยพี่เอ้
ไทยไทย
ฮะ
ไทยไทย
ไม่
ไทยไทย
ยงามกวง
ต้องว่ามีแค่นี้
ดูอิ่มเอมเต็มดาเหมือนจันทราที่เต็มดวงช่างงามเดินงามเก่าสะอ่อนลูกเต่าของงามโก
ไทยไทยไทย
ไก่ก็งามเพราะคนคนงามก็เพราะแต่งเรื่องนิ่มน้องไผ่ไปได้แป้งมาจากกุฏิหลวงพ่อโตติหลวงพ่อโตช่างประคบตกแต่งงดงามจนพอนา เอ่ยพ่อตา ไม่มีหนุ่มไหน งามคือนิ่มพูดจาก็ยิ้ม คือเจ้าคือนายแถมมีหางเสียงที่สดใส ใบหน้าก็นวลคือพระคือเนนา หรือเคยเป็นบุตรผู้มีบุญมาจากตระกูล พระยาเทเพนหรือจากพงเผ่าของเจ้าพงไพร องค์ท่าน เท
ปล่อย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 บันทึกวิดีโอดิ
พา
จับดีๆจับดีๆ
จับดีๆเดี๋ยวของแม่นุชโตของแก
โอ
ตกนะ
้
เออถ่ายไว้
จับดีๆนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเทปนะ
ใช่
มือบัง
หรือเป็นบุตรนาและเนอพงเผ่า เลเนยของเจ้าเลนาน้องนา
ชัย
พงพา
ชัยชั
ถ้าเทียบก็พินก็ราคินฉันเทพจะสิ้นนะราคานุดเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ลงมาประทานเทพร
ยชัย นั่นเลยนี่
ดูคิ้วก็งูงามงดไม่งามคดงามงอมถ้าใดก็เราจะเฝ้าถนอมไม่ห่างเงาไม่งามงอน เงาไม่งามงอนไม่กบฏคดงองให้ไม่คนงามรอง คนงามงี้พอฝนลงแมงดาหลายมองเห็นแต่ไข่ แมงดารางยิ่งใส่พนุงจูงหางฉันเทพจะเรียกหมอเพลงดาราง
แค่นั้นเลยนี่
หรือเกิดมา
จะเน้นมุกจะเน้นมุก
จากนางไม้เคยเป็นคู่ใจ ของท่านเทพาใบหน้าของนุชจึงงามพุทธพองเหมือนรองเท พี
พี่นิ่มเอ้ยฉันเป็นหมอเพลง
มาอย่ามือบังอย่ามือบังนะ
บ้านป่าบ้านไพรอรนุช
อย่าให้ตกนะ
มันไม่ใช
อย่าให้ลุดมือตกนะ
่
ไหนมาพี่เนยถือเองก็ได้
ดอกนานิ่มเอ้
ไทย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 
ยเทพี
ปีชา สติไทย
ได้เห็นแต่รูปได้จูบแต่ฝันก็พอดอกชานา ชาตินี้บุญไม่พอยังเทพิษมองเทพิษเทเพ่ง
ยาไทยไทยไทยยา
พระพงเผาเป็นบ่าวเป็นไพร่กำแพงเลยใหญ่ขึ้นเป็นพรางปัญหาในใจก็หลายอย่างไม่อยากจะพูดขึ้นเป็นเพลง พูดขึ้นเป็นเพลงให้รู้แต่เองก็เป็นพอแต่เสือนั่งเขายังโท ขึ้นไปละพือ นึกถึงตัวเองแล้วน้องก็อายในจิตในใจ เธอก็อาลาจากใครจะสนคนอย่างฉันได้ชุ่มในอกแล้วนุชก็เอา พูดถึงเรื่องรักแล้วใจร้อนเลยเกิดนิวรณ์ ในใจเราสมองก็ยุ่งรุงรัง เคยวางหัวใจ หรือ
เสียงว่าสมองก็ยุ่ง ดอกเนื้อรุงรังนี่ดอกเนื้อจะวาง และนานุ่นนาและเนื้อใจ
ชัยยาชัยชั ยชัยชัย
เองจนวันนี้เดี๋ยวมีใหม่เองยังไม่ตาย มีตีนมีมือเดินตามรอยที่ใจรักอย่าด่วนใจฮักใจรานนะ
ชัยยาชัยชัย
ถ้าปวดท้องกินยาถ่ายถึงโทได้เตอย่าถอยมันนักนิดเบาหน่อยหมอนิ่มจะให้อภัยทาน ให้อภัยทานเตพระทองในห้องประทับก็ยังมีกูนับ อย่าถือ อย่าถือเอาความต่อสู้เข้ามาปราศัยแล้วบวกก็ใจ เข้ามาผสมทางเองเคยเดินสะดวกสะดมยังมีน้ำเสียนเป็นอุปสรรค นุชอย่าใจร้วนจนใจร้อน ค่อยก้าวตามตอนที่ใจรักคุณย่าของเราท่านเป็นนักรบจะถอยใจ หรือ
ว่ายาของเรา เคยเป็นนักรบมา
ชาไอยะ
นอกหน้านิ่มเอ
ยะอิชาไอยะทาอิชา
เคยถอยใจหรือ ขอขอบคุณในแง่คิดในถูกผิด เป็นแง่คือฉันจะตั้งใจเล่นใจเต้นใจรำจะไม่ทำใจเร็วไอ้ใจรวด
ยะทาอิทาทาอิยะ
ดีใจเกินได้ป่าแก่สว่างแพ้จนเห็นประกายวันนี้เขาจากไปส่องหัวใจงานน่าจะมาประกวดน่าจะมาประกวดเร็วรวดป้าเกินละมันไม่ใช่ป้าเธอนะ และป้าเกิน ยุดวักไหนท่อนไหนนั่นนิ่มก็ได้ บอกกล่าวอันไหนสั้นอันไหนยาวแคบหรือกวงก็บอกกลอนนะ ทุกสิ่งทั้งหมดจะขอจดจำตลอดทุกยามา ที่นั่งนอนประกวดครั้งหนาคู่กะนางนุชเนพออีนาง เน
แกบอกว่าประกวดข้างหน้าก็คู่กานางนุชเลยนาน้องนา เลยเนื้อนางเนื้อ
อาชัยอาชัยชั
ถ้าเมนเขามีใบสมัครนิ่มโครกราบอยู่เสมอ
ย
จนนางวายนางลบเลยนิ่มจะลบนางนี้
ยาชัยชั
ถ้าหนาอย่างแดงไม่หายดำจะพยายามมาให้ได้แต่ว่าวันนี้จะสียังไงก็กึกกรองมองให้ดี
ย
กรองมองให้ดีนักแสดงเล่นดังมันต้องรู้ให้ดน แล้วให้อาดอ มันหน่วยตะโกหรือหน่วยมะเกลือแต่นิ่มยังเชื่อใจกรรมการ ว่าท่านต้องมีวิจารณญาณท่านคงไม่กล้าให้เองมาคือ คอยดูคะแนนก่อนนางนุชเกยาด่วนพูดนะเนื้อนางเนื้อทำไมให้ตกก็โชคละโนแม่ นาง นอ
คอยดูก่อนเนาะ คอยดูคะแนนน้องกันเนาะ
เอาแหละอย่างนั้นเองอย่าได้สั่งพี่ไปดอกเนื้อสั่งขา ก่อนกีจากเลยจะลาวิธีกดลดภาระและนะพี่น้องนา
ชัยยาชัยชั
เลยเนื้อสังคม
ยชัยชัย
อย่าให้ความร้อนมาอบเราก็ลูกก็เต้าต้องมันอบรม บ่มนิสัย ให้อ่อนโยนและหัดเป็นคนพุทโธสังโฆ
ชัยยาชัย
ตลอดพ่อแม่ก็อย่าเมาอย่ากินเหล้าสูบยามาให้ฟังเพลงเล่นกีฬามากราบเมยาโม เมยาโมให้ทำอย่างนั้นทุกวันทุกมือเอาให้เห็นยาคือ นา และยาเหมือนนะให้รู้ฤทธิ์ว่าพิษพนันความเสียหายนั้นลูกต้องรู้สึก ให้รังเกียจความผิดและสร้างจิตสำนึกเลวทรามต้องรู้สอน อย่าให้มีเรื่องในครัวราวจนโฉเฉาครัวร้อนลดความรุนแรงอันดับแรกต้องเริ่มที่ครัว เรือน